ปอเปี๊ยะสดทำกินง่ายทำขายดี เริ่มจากเตรียมผัก ล้างให้สะอาดและนำมาหั่น พริก แตงกวา ผักชี ต้นหอม ถั่วงอกนำมาล้างแล้วลวกก่อนนำมาทำ ลวกเต้าหู้เพื่อลดกลิ่น ตัดกุนเชียงเป็นท่อนแล้วลวก ลวกเสร็จแล้วนำมาหั่น ตามยาวเป็นหกส่วน เตรียมไข่สำหรับทอดเป็นแผ่นบางๆ แล้วนำมาหั่นเป็นเส้นเล็กๆ มาเริ่มทำน้ำราดกันค่ะ ต้มอบเชยในน้ำเดือด แล้วใส่สามเกลอ ใส่เต้าหู้ และเนื้อที่ต้องการ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อย และซีอิ๊วดำเพื่อให้สีสวยขึ้น เมื่อสุกแล้วนำน้ำซุปมากรอง เพื่อทำซอสราดปอเปี๊ยะสด น้ำซุป ห้าร้อย กรัม น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก เกลือป่น ผงพะโล้ น้ำมันงา บ๊วย ห้าถึงหก เม็ด เอาเม็ดออกขยี้ให้ละเอียด ใส่ในน้ำราด เคี่ยวด้วยไฟเบาๆ พอเริ่มเดือด เคี่ยวด้วยไฟกลางๆ จนเข้มข้น หอม เรียบร้อยค่ะ ซอสราดปอเปี๊ยะสด เมื่อเต้าหู้เย็นแล้ว เรานำมาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆ ผักเคียงพร้อม ผักใส่ไส้ปอเปี๊ยะพร้อม ไปห่อปอเปี๊ยะสดกันเลยค่ะ วางแผ่นปอเปี๊ยะแนวทะแยง
ถั่วงอกแล้วอะไรอีกคะ
ถั่วงอกเต้าหู้หยิบกันให้หยิบให้เพื่อนด้วยนะคะ
อ่ามาสองอันเลย
หยิบให้เพื่อนด้วยนะคะ
ยาวไหมอ่ะต้องตั้งยาวๆไหม
ต้องตั้งแนวทะแยงอย่างนี้นะคะ
ไม่ผักอ่ะ
เอาผักตั้งยาวๆค่ะตั้งยาวๆก็สักประมาณ
ซึ่งได้ไรต่อไปใส่ไรขุนเชียงอ่ะ
เว้นไว้ขั้นหนึ่งก็พอค่ะ ของพี่ปิ๊งกลับไปนิดนึงนะคะกลับไปนิดนึงค่ะดึงกลับไปค่ะพอแน่นๆเออหลังจากการดึงกลับลงไปค่ะพอแน่นๆที่การเราม้วนม้วนเวลาม้วนกดกดลงไปกันค่ะ
ไก่ เต้นนี้ผักชายผักป้าไหมอ่ะ
อ่าผับชายผับขว้าค่ะ
เอาไก่ได้ละปี
น้องเคยแบบนี้เลย
ค่ะซึ่งกับของพี่ปิ๊งใส่ไก่
อันนั้นเครื่องเคียง
ใส่ไข่ใส่กุนเชียงแล้วใส่แตงกวา
เครื่องเคียง ปรับได้เลย ปรับได้เลย อืม เดี๋ยว
อ่าโดยจับนิดนึงโอเค
ส่งความสุขและสุขภาพดีผ่านอาหาร ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม